ให้สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้เรามากับแขกรับเชิญนะคะชื่อน้องอะไรคะ
น้องไอครับ
น้องไอซ์นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ที่ขายกันนะคะ ในล็อตที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ
ลูกกูก็เป็นงาน
วันนี้นะคะเราจะมาขายสกุชชี่กันนะ ชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ สโลทุกชิ้นเลยนะคะล็อตนี้โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูที่เอ่ออันแรกนะ อันนี้จะมาแค่อันเดียวใช่ไหมคะ เป็นอะไรคะ
เป็นไอติมครับ
ไอติมเอ่อคาวาอินะคะ
ลูกกูก็เป็น
สโลนะคะชิ้นนี้ แต่ว่าสโลน้อยหน่อยเนาะ มีชิ้นเดียวนะคะ ชิ้นละเท่าไหร่คะ
พี่ตั้มหยุดวันไหน
ยี่สิบห้าบาทนะคะ ทุกชิ้น ยี่สิบห้า บาทหมดเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูของต่อไปกันเลย
ลูกมึงชิ้นเท่าไหร่
เออแฮมเบอร์เกอร์
ต่อมานะคะจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์มินิค่ะ
อะไรพาไปกินหมูกระทะวันไหน
มาทั้งหมดเอ่อเท่าไหร่นะ สี่ห้าหกชิ้นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละลายกันนะคะค่ะ มาลายแรกนะคะ ก็จะเป็นลายอะไรคะ ลายยิ้มนะคะ แล้วก็สโลนะ แล้วก็เป็นอุเป็น bun love แบบนี้นะคะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะสโล
แม่ผมก็ขอตังค์แล้ว
ใครมามาก่อนได้อัน slow ก่อนนะคะแล้วก็เป็นอันนี้นะคะ
เขาจะขอ เขาจะขอพี่ต่อเลย
ก็ slow นะคะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้นะ หน้าแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้
อะไรนะ
หน้าแบบนี้นะคะ แคปรูปมาเลยนะคะ ใครสนใจ
ก็เป็นแบบนี้ด้วย
แล้วก็เป็นแบบนี้นะ อ่ะใกล้ๆกล้อง สบีบเลยค่ะ
เดี๋ยวจะมีเงินก็ไปขอพี่ต่อ
บีบบีบ slow ไหม slow มากเลยนะ เดี๋ยว
ให้แม่
สโลเยอะมากเลย
นะคะ แล้วก็เป็นอันนี้นะ
ไม่มีก็ต้องหาให้ได้อะ
ชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ ชิ้นละยี่สิบห้านะ ไปดูของต่อไปกันเลย
โอเค
โอเคค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็น
เค
ทาดาคัพเค้กนะคะอันนี้ slow มากเลยนะมาค่ะ
เหรอ
ก็จะเป็นลายอะไรบ้างคะ ช่วยรีวิวหน่อย
เอาพี่ให้ว่ากัน
<laughs> จะเป็นลายแบบนี้นะคะ ลายสีม่วงนะ
พี่ อะไรแล้วของมัน
แล้วก็เป็นลายสีดำ
สโลมากนะคะ สโลมากๆ เดี๋ยวนะ สโลมากๆ
ลายแบบสีแดงนะครับ
แล้วก็เป็นลายสีแดงใช่ไหม
เป็นแบบ
อะไรนะ
เป็นแบบสีแดงราดซอสนะคะ แล้วก็เป็นลายนะคะ ให้ดูกล้องใกล้ๆก่อน
เอา
เป็นลายแบบซอสช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ บีบบีบหน่อย
อะไรนะ
สโลมากเลยนะคะ นี่ นี่นะ
เราบอกว่าไม่มีเมีย
เยอะ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นลายแบบนี้นะคะ
ไม่มีเมีย
สโลมากเลย
ออกมา
แล้วก็เป็น
ต่อไปค่ะ ตัวนี้
สโลเหมือนกันนะครับ
เป็นแบบสีเหลืองแบบนี้นะคะ นี่นะ
อันต่อไป
แล้วก็อันต่อไปชิ้นสุดท้ายของคัพเค้กนะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้นะคะชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ สโลมากๆรีบมาจับจองกันเลยไปดูชิ้นต่อไปกันเลย
ไปไหน
ก็เป็นเอ่ออย่างสุดท้ายของล็อตนี้แล้วนะคะ เป็นอะไรคะตาดา
ลูกชิ้น
บันไม่ใช่ลูกชิ้น บันกุเดทามะค่ะ บันกุเดทามะ มาดูแต่ละอย่างกัน ดูสิหน้าหน้าอะไรบ้าง มีหน้านี้นะคะ เป็นหน้าแบบนี้ สโลนะคะล็อตนี้ล็อตที่แล้วไม่สโลแต่ล็อตนี้สโลมากนะ แล้วก็เป็นหน้าอะไรคะหน้าแบบนี้แคปรูปมันเลยใครอยากได้สโลนะคะ
แล้วก็ลูกชิ้น น่ายิ้ม
เดี๋ยว
ทุกวันนี้พี่ไม่ได้มารักก็แสดงว่า
แบบไฟโล
สโลมากเลยนะคะ ชิ้นนี้ต่อไปค่ะ
มีเมียใช่ไหม
เป็นหน้าแบบนี้นะคะ อันนี้สโลว์มากนะคะ
ตอนที่ไปรับไปส่งอ้อยอะ
ค่ะชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ ต่อไปค่ะหน้าแบบนี้
วางนี้นานๆเจอทีคิคิฝีมือเพื่อนเลิฟแซ่บเวอร์
สโลว์นะคะ
อะไรนะว่าอะไร
ต่อไปค่ะ
วางนี้นานๆเจอทีคิ
น้องดู
อันนี้ก็คือหน้าแบบนี้นะครับ
คิฝีมือเพื่อนเลิฟแซ่บเวอร์ว่าเออ
หน้าเป็นแบบว่า เออ ยังไง หน้าแบบ
โหดร้ายมาก
แต่ตลกช้อนถ่ายกันอยู่สามคนช้อน
ส
สโลว์
หนูกินมาสิบ <laughs> มันกินแล้วมันเก็บมัน
โลว์นะคะ ต่อไปค่ะชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ของล็อตนี้นะ ก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ สโลว์มากๆเลยค่ะ พวกนี้นะคะชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ นี่นะ
เพราะว่าเดี๋ยววิ่งก็น้องมา
อย่าลืมมาจัดจองกันนะคะ ก็นี่นะเป็นสกุชชี่ล็อตใหม่ของวันนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ
เออ
โอเคค่ะสำหรับใครสนใจนะคะ ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ที่ชื่อคลิปนะคะ ก็คือ P A W W A สิบเลยนะคะ คลิปนี้เราขอคนเดียวต้องขอลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ เออ